ถ้าคึกฤทธิ์ยากจนลงแบ่งส่วนให้หลานย่าคนนี้ด้วย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหลานบุญธรรมสมเด็จพระพันปีหลวงพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่5เด็กชายที่เกิดบนเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาก็ร้องไห้จ้าคะนองฤทธิ์นอนดีดแข้งขาในขณะที่พระพันปีหลวงทรงอุ้มอยู่เจ้าชื่อคึกฤทธิ์แล้วเอ้าจงทำท่าคึกไปเด็กน้อยก็ดิ้นเต้นตามรับสั่งตามพระราชทานชื่อว่าคึกฤทธิ์คุณชายคึกฤทธิ์เกิดในราชสกุลปราโมชบิดาคือท่านแม่ทัพภาคที่2พลโทพระองค์เจ้าคำรบมารดาชื่อหม่อมแดงคนสกุลบุนนาคเกิดตอนพ่อท่านไปทำงานรอรับพระพันปีหลวงเสด็จพิษณุโลกซึ่งพระองค์คำรบอยากให้หม่อมแดงได้เข้าเฝ้าจึงพาล่องเรือมาด้วยตอนนั้นครรภ์แก่พอดีได้คลอดที่เขตจังหวัดสิงห์บุรีจึงนำเข้าเฝ้าได้ทั้งชื่อพระราชทานและทรงรับเป็นหลานบุญธรรมกลับมาพระพันปีหลวงทรงมีพระราชหัตถเลขาว่าข้าพเจ้าขอรับคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นหลานบุญธรรมถ้าข้าพเจ้าสิ้นชีวิตลงไปก็ขอให้ทายาทของข้าพเจ้าทุกคนจงรับทราบโดยทั่วกันว่าข้าพเจ้ารับคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นหลานย่าของข้าพเจ้าถ้าคึกฤทธิ์ยากจนลงเมื่อข้าพเจ้าหาชีวิตไม่แล้วขอให้ทายาทของข้าพเจ้าทุกคนจงให้ส่วนแบ่งแก่คึกฤทธิ์เท่าหลานย่าของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเทอญแต่ท่านก็มีชีวิตรุ่งเรืองดีได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วยังเป็นเจ้าของผลงานเรื่องสี่แผ่นดินที่ดังเป็นอมตะนิรันดร์กาลของไทยด้วยนี่แหละคนให้กำเนิดแม่พลอยของคุณเปรม